สนับสนุนโดยทุกเรื่องประกันภัย ที คิว เอ็ม ช่วยได้
ดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์อายินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับผม
ฮวงจุ้ยเปลี่ยนชีวิตครับผมนะประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายนนั่นเองครับผมเพอแป๊บเดียวอาจารย์สิ้นเดือนกันยาแล้วนะ
อืม แป๊บเดียว
วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสตร์ฮวงจุ้ยซึ่งใครหลายๆคนนั้นก็ รู้สึกว่าศาสตร์เนี้ยมันยากจะต้องเปิดอินเทอร์เน็ตจะต้องเปิดหนังสือจะต้องมีสินแสชื่อดังนะมาดูฮวงจุ้ยกับที่บ้านจริงๆแล้วเนี่ยดูอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้เนาะอาจารย์นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนั่นเองครับผมมีสองหัวข้อใหญ่ๆเลยนั่นเองครับผมนั่นก็คือเรื่องสีห้องรับแขกนั่นเองครับผมนะกับทิศทางของห้องตามหลักฮวงจุ้ยเป็นยังไงวันนี้รายการของเรามีมาให้คุณผู้ชมนะได้รู้กันด้วยนะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือหกเรื่องน่ารู้ฮวงจุ้ยควรหรือไม่ควรทำในสิ่งไหนนะสำหรับการปรับเปลี่ยนห้องนอนอ่ะวันนี้เนี่ยแปลต้องควรดูแน่เลยจ้าเพราะว่าแปลเองจะจะปรับเปลี่ยนห้องนอนด้วยนะ
ใช่ครับใช่ครับ <chuckles> ครับ ครับสำคัญ
อ่ะวันนี้เรามีสองหัวข้อใหญ่ๆเลยใครที่มีแนวโน้มที่จะรีโนเวทนะบ้านเกี่ยวกับห้องนอนหรือแค่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนสีหรือเอาเฟอร์นิเจอร์อันเก่าออกและอันใหม่เข้ามาวันนี้เนี่ยเราก็มีเหมือนกันเนาะอาจารย์
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะบอกช่องทางในการรับชมพวกเราก่อนเลยละกันเนาะไม่ว่าจะเป็นจานใหญ่ พี เอส ไอ อยู่ช่องหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับกล่อง Sunblock อยู่ช่องเจ็ดสิบสี่ครับผมกล่อง จี เอ็ม แซด อยู่ช่องหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับผมแล้วก็ Dana แซดอยู่ช่องแปดสิบกลุ่ม Big Four อยู่ช่องหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็ ที โอ ที ไอ พี ที วี อยู่ที่ช่องหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนั่นเองครับ เอส เอ็ม เอส ของเรา สี่หกสี่สองหกศูนย์ห้า ครั้งละสามบาทเท่านั้นอ่ะแล้วก็ในช่วงแรกของรายการเราจะมาเปิดรับสายโฟนอินกันด้วยนั่นเองครับผมอ่ะเอ้ยวันเอ่อพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหมไม่ใช่วันนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ใช่ไหมอ่ะวันนี้เตรียมเตรียมตัวรับมือเลยอาจารย์ไม่แค่ไม่มีหรอกแค่เตรียมตัวรับมือเฉยๆนะอ่ะอาจารย์ครับผมห้องรับแขกผมบอกเลยว่าบางบ้านเขาก็ไม่มีนะสำหรับห้องรับแขกแบบนี้อาจารย์แต่บางบ้านเนี่ยก็มีจัดโซนเอาไว้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บ้านใหญ่ก็ตามคุณผู้ชมแม้กระทั่งคอนโดก็จะมีห้องรับแขกห้องสำหรับเวลาแขกไปใครมาคงไม่ควรไม่เหมาะบางที่จะก็ได้เข้าเป็นห้องนอนอะไรแบบนี้อาจารย์
<chuckles> ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็อาจจะต้องมีโซนเหมือนโซนนั่งดูทีวีอ่ะ
ประมาณห้องนั่งเล่น
อ่ะประมาณนั้นนะเรารวมๆกันคราวนี้เนี่ยมีสีเกี่ยวกับเรื่องราวของห้องรับแขกทำไมเราต้องให้เป็นความสำคัญเกี่ยวกับห้องรับแขกมากขนาดนั้นอาจารย์
อืม ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย อ่า ในยุคของขุนน้ำขุนนางไม่ว่าจะเป็น อ่า พระราชวังนะ ในยุคสมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะแบ่งโซนต่างๆออกเป็นสี่โซนนะฮะ ที่เราเคยคุยกันไปแล้วเรื่องอ่า
ครับ
วังหลวงนะ วังกู่กงเนี่ย เห็นไหมครับ เขาก็จะแบ่ง วังเป็นโซนหน้าโซนกลางโซนหลังเห็นไหมฮะที่เรียกกันว่าซื่อเหอหยวนก็คือแบ่งเป็นสี่โซนหลักซึ่งโซนหน้าสุดเนี่ยก็คือถือว่าเป็นโซนที่รับแขกแขกไปใครมาจะต้องผ่านเข้าประตูหน้าแล้วก็มาหยุดที่โซนด้านหน้าก่อนซึ่งโซนเนี่ยก็จะมีพ่อบ้านหรือว่าข้าราชการชั้นสูงคอยต้อนรับ
อ๋อ
เช่นแขกไปใครมาแขกบ้านแขกเมืองเข้ามานะครับเข้าสู่โซนแรกก็จะมีการเข้ามาพักในจุดนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อ
แล้วห้องเต้ก็จะอยู่โซนที่สามคือด้านในเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นบ้านที่มีลักษณะแบบซื่อเหอหยวนเนี่ยด้านหน้าซึ่งโดยมากแล้วจะเป็นโซนที่มีคนรับใช้อยู่ด้วยนั่นน่ะคือเป็นโซนที่พ่อบ้านคอยต้อนรับแขก
เข้าใจครับ
ครับคนก็จะมาพักตรงนี้ก่อนนั่นแหละครับคือเรียกว่าห้องรับแขก
อ๋อ จริงๆแล้วถ้าเกิดเทียบเท่ากับวังแล้วก็คือเป็นเหมือนเหมือนอยู่ตรงกลางวังอ่าโซนกลางของวังอะ
โซนด้านด้านหน้าสุดด้านหน้าสุดซึ่ง
ด้านหน้า ก็คง
ส่วนมากจะต้องมีทั้งพ่อบ้านอะไรที่คอยต้อนคอยต้อนรับ
อืม
แล้วแขกจริงๆคือเจ้าของตัวเจ้าของบ้านจริงๆจะอยู่ด้านในโซนที่สาม
อืม
ซึ่งจะออกมาก็ต่อเมื่อเป็นแขกที่สำคัญ
เป็นอาคันตุกะจริงๆอ่ะนั่นเองครับผมนี่คือความสำคัญนั่นเองครับ
ที่ก็ต้องอาต้องเข้าพบจริงๆ ครับผม
อันนี้เนี่ยในทิศทางของอ่ามุมรับแขกห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นเนี่ยก็แต่ละบ้านก็จะมีมุมแต่ละมุมแตกต่างกันไป บางบ้านมีห้องรับแขกติดไว้กับห้องกินข้าวโต๊ะกินข้าวใกล้ๆกันโซนใกล้กันแล้วก็มีทีวีมีอะไรแบบนี้อาจารย์ทีนี้ทิศทางแต่ละทิศเนี่ยก็จะมีในการตกแต่งห้องห้องนี้เนี่ยหลากหลายสีกันไป
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ทิศตะวันตกครับอาจารย์นะเหมาะสำหรับสีอะไรครับอืม
คือทิศตะวันตกเนี่ยเนื่องจากเป็นทิศธาตุทองนะครับเราก็ต้องใช้สีขาวสีเงินสีทองเป็นหลักนะครับซึ่งมันก็จะเป็นการส่งเสริมพลังของทิศซึ่งทิศตะวันตกเนี่ยก็เป็นที่ทราบอยู่นะว่ามันก็คือทิศเกี่ยวกับบารมีนะครับเกี่ยวกับการงานนะครับเกี่ยวกับตัวเจ้าของหรือเป็นตัวเจ้าของบ้านเนี่ยคนที่เป็นเจ้าบ้านเนี่ยทิศของตะวันตกเนี่ยจะบ่งบอกถึงคนที่สูงอายุหน่อยในบ้านนะครับแล้วก็พูดถึงการงานบารมีของคนในบ้านเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ถ้าเกิดเป็นจุดรับแขกเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการใช้สีที่เป็นโทนของสีพลังของธาตุทองจริงๆ
ครับ อาจารย์จะพูดเหมือนกับว่าทิศนี้นะท่านธาตุทองเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่มีบารมีสูงส่งเหมาะกับคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเหมือนอ่าคือเหมือนกับเป็นผู้ที่
ครับ
อ่าสูงวัยที่รู้สึกว่าเป็นแบบ
ครับใช่ครับ
แบบ
คือจริงๆแล้วนะครับมันก็คือถ้าเราเข้าใจในในในเรื่องปัจจุบันนะเราอยู่กับปัจจุบันเพราะฉะนั้นความเข้าใจในยุคปัจจุบันนี้ก็คือว่ามันหมายถึงการงานมันหมายถึงฐานะหมายถึงการงานตำแหน่งการงานของคนคนนั้นไม่จำเป็นต้องข้าราชการใช่ไม่จำเป็นต้องข้าราชการถูกต้องครับ
ครับ อาวุโส เขาเรียกว่าอาวุโสใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูทิศตรงนี้ให้ดีให้สะอาดสะอ้านจัดให้ดีเนื่องจากมันเป็นจุดรับแขกใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องดูแลให้สะอาดสะอ้านเนี่ยเพราะถ้าทิศนี้สะอาดสะอ้านแล้วเอามารับแขกเนี่ยก็จะเท่ากับว่าไม่ว่าจะเป็นแขกไปใครมาเนี่ยก็จะหนึ่งคือมาเสริมให้ ตำแหน่งการงานนะครับ หน้าที่ของเราบารมีของเราเสริมสูงสูงส่งขึ้น
feel อารมณ์ประมาณแบบว่าท่านเสอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เออหรือไม่เอาว่าผู้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ นะถ้าตกแต่งให้ดีนะ
ผู้อำนวยการอะไรอย่างงี้นะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง
ต่อไปเป็นทิศเหนือครับอาจารย์
ครับถ้าทิศเหนือเนี่ยก็เป็นทิศของธาตุน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นสีของธาตุน้ำนี่ก็จะถูกแบ่งออกเป็นสามสีก็คือสีฟ้า
ครับ
สีน้ำเงิน สีดำนะครับ ซึ่งทิศธาตุน้ำเนี่ยถ้าเกิดเป็นจุดรับแขกเนี่ยมันก็มักจะเป็นคือเนื่องจากธาตุน้ำเนี่ยนอกจากหมายถึงความเงียบสงบร่มเย็นแล้ว
ครับ
ก็หมายถึงการเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตกแต่งทิศนี้เนี่ยให้มีสีสัน เป็นไปตามธาตุนั้นๆเนี่ยก็จะทำให้ภาวะการเงินของเรานะครับดีขึ้นด้วย นะครับไม่ใช่เฉพาะเป็นจุดรับแขกนะแล้วยิ่งถ้าเกิดแขกไปใครมาแล้วนั่งตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการเสริมพลังของการเงิน เช่นถ้าเราค้าขายอยู่แขกไปใครมาที่เข้ามาส่วนมากก็จะคุยเรื่องการค้ากัน
อืม
นะครับถ้าไปอยู่ในบริเวณนั้นแล้วเราตกแต่งให้เป็นสีถูกต้องเนี่ยมันก็จะส่งพลังเสริมไปสู่ภาวะการเงินของเราให้ดีขึ้น
การค้าการเจรจาเรื่องธุรกิจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอาไว้โต๊ะบัญชีอย่างงี้ได้ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ครับ อ่าจริงๆแล้วถ้าเป็นฝ่ายบัญชีก็พูดถึงก็ได้นะครับ
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นฝ่ายการตลาดไม่ได้เพราะว่าฝ่ายการตลาดต้องเป็นไฟก็ต้องอยู่อีกทิศหนึ่ง
อ๋อจะต้อง ต้อง active กว่านี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอาจารย์อ่ะต่อไปเป็นทางทิศใต้ครับอาจารย์อ่ะ
ครับทิศใต้เนี่ยก็อยู่ตรงข้ามทิศเหนือนะเพราะฉะนั้นทางเหนือเป็นเป็นธาตุน้ำทางใต้ก็ต้องเป็นธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นห้องรับแขกที่อยู่ทางทิศใต้เราก็ควรตกแต่งให้โทนสีออกเป็นสีแดงนะครับสีชมพูซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแดงสดนะครับอาจจะใช้สีแดงออกแดงเข้มสีแดงเลือดหมูอย่างเงี้ยนะครับตกแต่งก็จะทำให้พลังของทิศนั้นเนี่ยมันส่งเสริมเราในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการตลาดนะครับ
ธาตุไฟ ครับ ครับ เออแดงแบบนี้ดีแดงแบบนี้สวย
นะครับ แล้วก็ส่งเสริมอะไรเรื่องความเจริญรุ่งเรืองของเราธุรกิจของเราบ้านของเรานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนจีนโบราณเนี่ยใช้สีแดงเนี่ยสม่ำเสมอก็เพราะต้องการให้ตัวเองเจริญรุ่งเรือง
ครับ
เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทิศนี้เนี่ยสามารถตกแต่งให้เป็นสีโทนนี้ได้ก็จะทำให้
โอ้สวยจังเลย
ตัวเจ้าบ้านนะครับแขกไปใครมามาเสริมพลังให้เจ้าบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
โอ้นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะว่าการที่ผมก็ใจว่าไอการตกแต่งบ้านสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันมีคนแต่งแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงมันร้อนมันแรงนะอ๋อจริงทำเป็นแบบบางมุมแบบนี้ก็ได้เนาะโอ้เออสวยสวยจังเลยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
ครับ ได้ครับได้ครับ นะครับ แล้วถ้าเราเลือกให้ถูกต้องกับเฟอร์นิเจอร์บางคนเนี่ยรู้จักอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือแดงสลับกับขาวซึ่งมันเป็นทิศทิศทิศถ้าเป็นทิศใต้เนี่ยพอเฟอร์นิเจอร์เป็นสีขาวตัดกับสีแดงเนี่ยมันหมายถึงการกระแทกให้เกิดโชคด้วยเพราะว่าไฟกับทองเนี่ยมันเป็นอริกันพอกระแทกกันมันก็เกิดโชคลาภ
เกิดโชคลาภผลบวกเข้าไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อาจารย์ครับผมอ่าอย่างสีแดงเนี่ยเหมาะกับอาชีพอะไรหรือไว้สำหรับคนที่ ทำอะไรอยู่มุมนั้นควรจะเป็นมุมทำอะไรบ้าง
ครับคือแดงนี่นอกจากหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแล้วเนี่ย แดงคือไฟโดยตรงเนี่ยก็หมายถึงเกี่ยวกับของร้อนก็ได้ คนที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหงอาหารนะ แล้วก็คนที่ทำเกี่ยวกับงานการตลาดขายตรงนะครับ หรือเป็นธุรกิจที่อะไรที่เกี่ยวกับเช่นง่ายๆก็คือกาแฟกาแฟพวกของร้อนต้มร้อนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็สามารถใช้สีแดงได้
อืมแล้วอย่างคนในวงการบันเทิงสามารถทำได้ไหมอาจารย์อืม
นะครับผม ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆแล้วสีแดงคือการทำให้กระจ่างสว่างสดใส
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยการใช้สีแดงก็ช่วยให้ทำให้การตลาดของตัวเองเนี่ยไปได้มากขึ้นด้วย
อย่างร้านขายรถอาจารย์อย่างพวกร้านขายเอ่อโชว์รูมรถหรือแบบนี้สีแดงอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากทองกับทองกับไฟเนี่ยเป็นอริกัน แต่ถ้าเรารู้จักใช้ให้ถูกต้องเนี่ยมันสามารถกระแทกให้เกิดโชคได้ เพราะฉะนั้นการใช้สีแดงในโชว์รูมเนี่ยก็มีหลายโชว์รูมทำแบบนี้นะครับ แต่เราต้องรู้จักเลือกใช้โทนสีที่มันไม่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 ชิดไม่ใกล้ชิดกันเกินไป เช่นว่าถ้าใช้สีแดงแล้วอย่าไปใช้สีเงินสีทอง ให้ใช้สีขาวจะดีกว่า
อ๋อ
เพราะมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่ากระแทกเกิดโชค
อืม
นะครับ แต่ถ้าใครไปใช้ไม่ถูกเนี่ยคือเอาสีแดงแล้วไปถูกพวกสีสีทองอย่างเงี้ยมันมันจะค่อนข้างใกล้แล้วก็กลืนกันเกินไป มันก็จะไม่กระแทกเกิดโชค
อ๋อครับผมอ่ะต่อไปเป็นทิศตะวันออกครับอาจารย์
ครับผม นะฮะ ครับ แต่ทิศตะวันออกเนี่ยเนื่องจากเป็นทิศของธาตุไม้
ทิศตะวันออก
แล้วปีนี้ก็เป็นถือว่าเป็นทิศชงด้วยนะครับ แต่ในเมื่อถ้าเกิดบันทิศนี้เป็นห้องรับแขกอยู่แล้วใช้มาก่อนอยู่แล้วเนี่ยสีที่ใช้ในห้องนั้นก็ควรจะเป็นสีออกโทนเขียว นะครับ เพราะทิศตะวันออกซึ่งหมายถึงธาตุไม้ก็คือสีเขียวนั่นเอง
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากระตุ้นทิศนี้ที่เป็นสีสีของธาตุไม้เนี่ยกระตุ้นด้วยสีเขียวให้ดีเนี่ยการคิดอ่านของคนในบ้านก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าเกิดมีคนในบ้านเป็นเด็กกำลังศึกษาอยู่กำลังเรียนอยู่นะครับชั้นใดก็ตามเนี่ยถ้าใช้สีเขียวให้ถูกทิศนี้ก็จะทำให้การเรียนการศึกษาเล่าเรียนการหาความรู้ของคนในบ้านดียิ่งขึ้นครับ
อืม หรือคนที่บุคคลที่ทำงานวิชาการอย่างนี้อาจารย์เหมาะไหมครับ
ใช่ครับเหมาะมากเลยครับเพราะว่า
อืม
คนที่เป็นธาตุไม้เนี่ยจะทำงานวิจัยทำการศึกษาแล้วก็เรียนได้สูงมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งเสริมพลังธาตุไม้ให้ลูกหลานเราให้คนในบ้านได้คิดอ่านได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้พลังนี้ส่งเสริมทั้งคนในบ้านแล้วก็คนที่มาเยือนเราเนี่ยให้คิดอ่านดีไปด้วย
อืมคราวนี้เนี่ยอาจารย์มีหลากหลายไปหมดเลยอย่างผมขอทีมงานวนภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะรวมทุกทิศเลยแล้วกัน
นะครับผม ครับผมได้ครับครับผม
คราวนี้เนี่ยผมอยากจะถามอาจารย์อย่างสมมติทิศโน้นทิศนี้ทิศนี้เหมาะกับสิ่งนั้นสิ่งนี้มีสิ่งไหนที่อาจารย์คิดว่า
ครับ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนก็ได้หรือว่ามีอยู่ตรงนั้นก็ได้อย่างเงี้ยอาจารย์
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดทิศธาตุไม้อย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นทิศตะวันออกเนี่ยเกิดเราตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้อยู่แล้วบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้สี
เป็นเป็นแค่เล็กน้อยเท่านั้นอะไรเงี้ย ครับ ครับ
นะครับคือเราดูคือหลักๆเนี่ยเราดูที่พลังก็คือชิ้นส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยมันมีชิ้นส่วนวัสดุเป็นอะไรด้วยแล้วก็สามารถส่งเสริมทิศนั้นด้วย
อืม
วัสดุตรงนั้นได้
อ๋อ
นะครับ
อย่างในห้องรับแขกเนี่ยก็จะมีโซฟาเนาะอาจารย์
ใช
มี่พรม มีรูปภาพนะกรอบรูป
ใช่
มีหมอนบนโซฟามีอ่าสีกระเบื้อง
ครับ
สีพื้น
ครับใช่ครับ
สีผนัง สีผ้าม่าน
ใช่ อย่างยกตัวอย่างนะครับ
อืม
บางบ้านผมก็แนะนำให้เขาทำเป็น เป็นเตาผิงหลอกก็มีนะครับ คือทำเป็นเตาผิงหลอก เพราะทิศนั้นน่ะมันเป็นทิศธาตุไฟ แล้วเขาไม่มีตั้งอะไรที่มันเกี่ยวกับไฟเลย ผมก็แนะนำให้ทำเป็น ถ้าเขาตกแต่งสไตล์ยุโรปเนี่ยเขาทำเป็นเตาผิงได้เลย แล้วก็ถ้าเป็นไฟหลอกเป็น แอล อี ดี ทำเป็นเหมือนก็มี มีเตาผิงอยู่ตรงนั้นจริงๆ มันก็ทำให้ ทำให้เกิดพลังไฟได้
อาจารย์แล้วอย่างไฟแอล
ครับผม
อี ดี เนี่ยมันมีหลากหลายสีเนี่ยสีที่บ่งบอกจากบนไฟ
ครับ
แอล อี ดี อาจารย์ มันก็จะเปลี่ยนธาตุของเขาด้วยไหมหรือยังไงอาจารย์
ใช่ครับ คือทุกวันนี้เนื่องจากว่าระบบของ แอล อี ดี เนี่ยมันเป็นการสว่างเรืองแสงของตัวชิป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะ set driver คือตัวบังคับสีของมันได้จากกล่องควบคุม
ครับด้วยรีโมทอะไรเล็กก็มี
นะครับเราสามารถใช่เราเราสามารถจะทำให้ตัว driver มันเนี่ยบังคับให้เม็ดสีเนี่ยออกมาเป็นสีอะไรก็ได้
อืม
นี่คือจุดเด่นที่หนึ่งคือประหยัดพลังงาน สองก็คือสามารถจะควบคุมและเปลี่ยนสีของมันได้ด้วย
แล้วควรจะเป็นสีตามธาตุนั้นไปอาจารย์หรือว่าเป็นสีอะไรก็ได้
ใช่ครับ ถ้าเราเปลี่ยนสีเป็นธาตุนั้นหรือเป็นสีที่ส่งเสริมธาตุนั้น เช่นถ้าเกิดเป็นทิศธาตุไฟแล้วเราสามารถส่งเสริมไฟด้วยไม้ได้ เช่นให้เป็นเป็นสีออกเขียว
สี
มันก็จะไปส่งเสริมให้พลังของธาตุไฟดีขึ้น
โอ้อันนี้เหมือนตารางธาตุเลยคุณผู้ชมเหมือนพวกเคมีอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวไว้สัปดาห์ต่อๆไปแล้วกันนะเดี๋ยวจะมีการธาตุนี้ก็แทกกับธาตุนี้จะเกิดอันนี้นี่หรือธาตุนี้ไม่เหมาะกับธาตุนี้
ใช่ครับมันเป็นปฏิกิริยาธาตุ
เดี๋ยวจะต้องรอแล้วกันเนาะให้ครีเอทีฟช่วยจดเอาไว้แล้วกันเนาะเดี๋ยว
ครับผม ครับ ครับ เหมือนกับที่
<laughs> มองตาขวางเลย
ด้านหลังนี่เลยที่ที่เห็นเป็นเป็นป่ากั้วเนี่ยนะครับ
นี่ก็อาจารย์
ก็คือมันเป็นตัวบอกทิศแล้วก็บอกพลังของทิศด้วย
โอ้อะยังไงก็ได้ความรู้ไปแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องราวของนอกจากสีแล้วเนี่ยเรายังรู้ความหมายของทิศต่างๆแล้วก็ธาตุต่างๆด้วยว่าเหมาะกับอาชีพไหนเหมาะกับบุคคลนั้นๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะก็
นะครับ ครับ ครับ
สีสีห้องรับแขกคราวนี้เราเหลือธาตุดินอาจารย์ไม่มีไม่มีทิศเหรออาจารย์ธาตุดิน
คือจริงๆแล้วธาตุดินเนี่ยเป็นทิศเฉียงทั้งสิ้น หมายความว่าตกเฉียงเหนือออกเฉียงเหนือ
อืม
นะครับ ตกเฉียงใต้ออกเฉียงใต้ พวกนี้เป็นทิศเฉียง ซึ่งคนจีนเราถือว่าเป็นทิศที่คั่นพลังต่างๆ เพราะฉะนั้นทิศที่คั่นพลังต่างๆ จึงมักจะถูกกำหนดให้เป็นธาตุดิน เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าในสี่ทิศนี้ซึ่งเป็นทิศที่เป็นนักษัตรด้วย ก็คือจะมีอะไรบ้างครับ เริ่มที่ฉลูนะครับ ฉลูนี่ก็ธาตุดินเห็นไหมก็อยู่เฉียง
ชวดชวด
อ่าชวดก็จะมีพอชวดมาฉลูเห็นไหมฉลูนี่คือวัวนี่คือธาตุดินแล้วนะครับเสร็จแล้วก็พอฉลูเสร็จก็มามะโลงมะโลงนี่ก็ดินอีกก็อยู่ในทิศเฉียงอีกเห็นไหมครับ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็พอมาถึงมะแมมะแมนี่ก็เป็นธาตุดินเห็นไหมครับ
อ๋อ
แล้วก็มาถึงสุดท้ายก็คือจอ
อืม
ก็คือเป็นธาตุดินเช่นกันเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในเฉียงสี่ทิศหมดเลย
อ๋อก็คือ จะกั้นเอาไว้คล้ายๆเหมือนอารมณ์เลนถนนที่กั้นกลางระหว่างนั้น
ใช่ ใช่ครับมันจะมีจุดเหมือนกับมีมีเกาะกลางถนนไว้กันไม่ให้พลังมันกระทบกัน
อ๋อแบบนี้อะยังไงก็ได้ความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องราวของห้องรับแขกไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของห้องนอนกันใครที่มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนห้องนอนเหมือนกับผมอ่ะรอติดตามช่วงหน้ากันแล้วกันนะครับ
นะครับครับผม